สวัสดีนะคะ เรามาตามต่อเลยนะคะ ดาวโจนส์นะคะ ดาวโจนส์ VIP แล้วก็ธรรมดานะคะ นะ มีธรรมดาแล้วก็มี VIP นะคะ ก็ต้องจัดไป2เลย เพราะว่า มันมาตัวเดียวกันนะคะ ตัวเดียวกันเลยนะคะ ขอให้ได้กันต่อนะคะ 25794 นะคะ 25794 เด่นของเขานะคะ เด่นวันนี้เขาจัดที่ 2 กับ 5 ค่ะ ตัวไหนดีคะ 257 ค่ะ ตัวไหนดีเขาฟันที่2แล้วกันนะคะ เพราะท่านั้นเราจะได้ 25 นะคะ 27 29 แล้วก็ 24 ค่ะ 29 แล้วก็ 24 4 ชุดเด่นนะคะ แล้วก็ 4 ชุดกัน 57 59 นะคะ 54 ค่ะ 54 แล้วก็ 79 แล้วกันเด่นนะคะ 8 ชุดค่ะ เด่น 8 ชุดนะคะ มากมายนะคะ นะ 3 ชุดถ้ามาด้วยกันก็ 257 นะคะ ชุดกันก็ 579 นะคะ นะ ชุดรองลงมาก็ 259 นะคะ ก็อยู่ประมาณนี้นะคะ ยังไงก็ขอให้ได้ขอให้โดนนะคะ แล้วก็ 594 นะคะ 594 ก็ 794 แค่นั้นเอง ก็ประมาณนี้นะคะ เด่นของเขา ฟัน 2 รอง 5 นะคะ นะ 3 ตัวนะคะ ใครจะจับตัวไหนมันเด่น 257 นะคะ นะ ถ้ามาคู่กันก็ตามนี้เลยนะคะ 1 2 3 4 ชุด 5 ชุดกับตัวเด่นนะคะ ถ้าไม่แยกขากันมานะคะ ตามนี้เลยค่ะนะคะ 10 บนก็ตามนี้เลย จัดทำเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ผิดถูกประการใดขออภัย อย่าเชื่อจนกว่าเลขจะออกนะคะ เพื่อเป็นแนวทาง เป็นแนวทางตัวเลขนะคะ ขอให้ได้ขอให้โดน บุญมาวาสนาเกิดทุกๆท่านนะคะ เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ผิดถูกประการใดขออภัย จะออกพรุ่งนี้นะคะ จะออกวันที่ 24 จะเป็นคืนพรุ่งนี้นะคะ VIP ก็เหมือนกัน เพราะว่าจะออกตีหนึ่งกว่า เขาจะเป็นวันที่ 24 แล้วนะคะ นะฝากบอกอย่าดูวันที่ผิดกันนะคะ อย่าสับสนกันนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ไปแล้วค่ะ ขอให้ได้กันทุกท่านนะคะ ปังปังเฮงเฮงนะคะ ต่อกันเลยนะคะ นะให้ไหลเหมือนทานน้ำนะคะ สายทานน้ำไหลอย่าให้ขาดนะคะ นะติดติดเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย